ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องวันดีๆ วันนี้แอดมีสาระดีๆ มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาไหว้ธรณีนอกบ้านนะคะ ก็สิ่งที่เตรียมนะคะก็จะมีข้าวห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ไข่ต้มห้าใบนะคะ แล้วก็ปักเทียนนะคะ แล้วก็จะมีธูปอีกยี่สิบเอ็ดดอกนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ที่เป็นขันห้าอีกห้าคู่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าห้าแก้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตั้งที่หน้าบ้านหันหน้าเข้าหาตัวบ้านนะคะ ตรงดินนะคะสำหรับบ้านใครที่ไม่มีดินก็ไม่ต้องทำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆจุดธูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กล่าวนะโมสามจบนะคะ จากนั้นก็ให้กล่าวบทไหว้พระแม่ธรณีเจ็ดจบนะคะ กล่าวว่า ตัสสาเกสีสัตโตยะถาคงคาโสตัง ปวัตตันติมาระเสนาปฏิถาตุง อาสักโพนโต ปลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มาระเสนาปราชิตาทิโสทิสังปลายันติ วิทังเสนติอเสสโต เจ็ดจบนะคะ จากนั้นก็ให้เราว่าคาถาครอบจักรวาลนะคะ อีกเจ็ดจบ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะมะนะอะ นออนออะ นะอะกะอัง มุนิ อุมิอะมิ มาหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นอกอนอกะ เอหิจิตตัง มนุสสานัง ปิยังมะมะ อีกเจ็ดจบนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกล่าวว่าให้บอกชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ แล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดของคนในบ้านให้ครบนะคะ แล้วก็ให้ถามพระแม่ธรณีว่า พระแม่ธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือไม่ ก็เว้นสักพักหนึ่งก็ให้เราตอบเองนะคะ อยู่ ลูกขอฝากแม่พระธรณี โปรดเป็นที่ตั้งที่มั่นคงให้ลูกและครอบครัวที่เอ่ยชื่อไปทั้งหมดนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไปทิศทางไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทำการค้าขายทำงานอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะทำสิ่งใดขอให้มั่งมีมั่งคั่งมั่นคง ขอให้ร่ำรวยนำพาเงินทองโชคลาภเข้ามาในบ้านเรือนหลังนี้มากมายจากนี้ตลอดไป แล้วก็ให้เราปักธูปลงตรงกลางนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ พอธูปหมดนะคะ ก็ให้เรามาลาของไหว้ก็ว่าเสสังมังคลายาจานิ ก็ให้เอาเอาน้ำนะคะห้าแก้วสาดเข้าไปหน้าบ้านเหมือนกับกับการล้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ให้เรากรวดน้ำนะคะ ให้พระแม่ธรณีลงดินนะคะ บอกกล่าวท่าน แล้วก็บอกท่านว่าบุญที่ลูกได้ทำมาขออุทิศให้แก่พระแม่ธรณี และขอแม่แม่ธรณีเป็นพยานในการทำบุญของลูก และแม่พระแม่ธรณีมีส่วนร่วมในการทำบุญกับลูกทุกครั้งไปนะคะ ก็ให้บอกกล่าวท่านให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเรา ให้ท่านช่วยเปิดโชคเปิดลาภให้เรานะคะ คุ้มครองเราให้เราทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ส่วนข้าวนะคะที่เหลือก็ให้เราเอาไปฝังดินนะคะ กลบดินก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เพราะว่าที่แอดทำไปสองคลิปก่อนนะคะ แอดก็มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวย ก็แอดก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะมีโชคมีลาภ ก็ทำมาหาขึ้นเหมือนกันกับแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ